ร้อยตำรวจเอกหญิงนภวรรณ ผูกเกษรนะคะ เป็นพยาบาลอาชีวอนามัย ตำแหน่งก็คือหัวหน้าหน่วยอาชีวอนามัยในโรงพยาบาลนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการตรวจสุขภาพเจ้าหน้าที่ ซึ่งเราจะ กำหนดการตรวจเนี่ยหนึ่งถึงสิบเอ็ด ตุลานะคะ ทีนี้ตอนนี้เรามีการปรับระบบนิดนึง จากเมื่อก่อนเราเราทำกิจกรรมกันในห้องสมุดนะคะ ตอนนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยน ทุกคนจะได้สามส่วนนะคะ ชุดตรวจสุขภาพประกอบด้วย หนึ่ง มันจะเป็นใบเพื่อนำส่งห้องบัตรนะคะ แต่ทุกคนน่ะขอความร่วมมือนะคะ ชั่งน้ำหนักวัดความดันวัดรอบเอวกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วชุดแล้วอันดับต่อมาที่จะได้ไปก็คือสติกเกอร์สำหรับแปะ tube เลือดนะคะ ตลับอุจจาระปัสสาวะที่ที่ทุกคนจะส่งตรวจที่ห้องแลบ และอันที่สามจะเป็นใบนำส่งเอ็กซเรย์นะคะ ซึ่งซึ่งทางอาชีวอนามัยได้เตรียมชุดตรวจสุขภาพไว้ให้แล้ว นะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือใบนี้ รบกวนให้ทุกคนกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ เพื่อไปติดต่อห้องบัตร สติกเกอร์อันนี้ให้ยื่น ที่ห้องแลบตอนเจาะเลือดนะคะ ห้องแลบเขาจะรู้ว่า จำนวนสติกเกอร์แล้วดูตามอายุนะคะ ถ้าอายุน้อยกว่า สามสิบห้า จะได้ ซี บี ซี หนึ่ง tube นะคะ แต่ถ้า สามสิบห้า ปีขึ้นไปก็จะได้ตรวจครบ สาม tube นะคะ ตรวจน้ำตาลตรวจไขมันด้วย และส่วนที่สามก็คือใบนำส่งเอ็กซเรย์อันเนี้ยเพื่อไปติดต่อยื่นเอ็กซเรย์นะคะ ที่ชั้นล่างอาคาร ยี่สิบ ชั้น ค่ะ หลังจากชั่งน้ำหนักวัดความดันกรอกข้อมูลแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะให้เอาใบนี้นะคะ ซึ่งมันมีสติกเกอร์ เอช เอ็น เจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะคะ ยื่นที่ห้องบัตรช่องหมายเลขสี่นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่บริการเปิดวิสิตให้อยู่แล้วค่ะ ค่ะ มาตรวจสุขภาพเจ้าหน้าที่นะคะ สำหรับเวลาเปิดวิสิตนะคะสามารถมายื่นติดต่อที่ห้องบัตรได้ตั้งแต่หกโมงสี่สิบห้านะคะ จนถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ เพื่อจะเปิดวิสิตก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไปเจาะเลือดกัน เดี๋ยวเราเดินไปตามทางนะคะ เพื่อไปห้องแลบ ตอนนี้เรามาถึงห้องแลบแล้วนะคะ เราก็จะวางตลับอุจจาระปัสสาวะในตะกร้านะคะ ที่ห้องแลบเขาจะเตรียมไว้ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราไปเจาะเลือดกัน สวัสดีค่ะ สำหรับชุดสติกเกอร์นะคะ ถ้าอายุน้อยกว่า สามสิบห้า นะคะ จะได้เจาะหนึ่ง tube นะคะ แต่ถ้า สามสิบห้า ปีขึ้นไปตามรายการกรมบัญชีกลางนะคะ จะได้เจาะเลือดสาม tube จะดูไขมันดูค่าน้ำตาลเพิ่มนะคะ ให้น้อง ยื่นให้เจ้าหน้าที่ห้องแลบนะคะ น้องก็จะเตรียมการเจาะเลือดให้เรา ตอนนี้นะคะเรามาเอ็กซเรย์กันนะคะ ยื่นใบยื่นใบนำส่งเอ็กซเรย์ให้เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
นำเสื้อสีเทาไปเปลี่ยนนะคะ ถอดเสื้อนอกเสื้อในแล้วนั่งรอจ้ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พอเรามาเอ็กซเรย์จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการตรวจสุขภาพเจ้าหน้าที่แล้วนะคะอาพอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วทุกคนก็กลับไปที่แผนกได้เลย แล้วอีกสักพักหนึ่งเรารอใบรายงานผลการตรวจสุขภาพนะคะ